สวัสดีครับ FC วันนี้ก็เป็นมื้อวันอังคารนะครับเนาะ สิพา FC มา ขยายหว่านครับ นี่คือหว่าน ขมิ้นขาวด้วยครับ FC ครับวันนี้ก็เป็นวันอังคารนะครับ สิพา FC มาขุดขมิ้นขาวนะครับ ไปขยายพันธุ์เพื่อที่จะ ให้มัน เจริญงอกงามแล้วก็สามารถแบ่งเพื่อนๆได้นะครับ ขมิ้นขาว สรรพคุณของเขาก็คือ เป็นขมิ้นที่ กันนะครับเป็นว่านกันโรคเกี่ยวกับไก่โรคห่าโรคไก่เหงานะครับ โรคประมาณพวกนี้นะครับโรคห่าโรคอหิวาตกโรค โรคไก่ตายห่าไก่ตายภาคนี่ครับ ขมิ้นขาวก็จะเป็นว่านที่กัน โรคพวกนี้ไม่ให้มาที่บ้านของเรานะครับบริเวณบ้านของเราก็จะ ปลอดภัย เป็นความเชื่อทางโบราณนะครับ FC เป็นความเชื่อทางโบราณ ส่วนขมิ้นขาวตัวนี้ผมได้มาจาก พ่อเฒ่าพ่อแก่ ท่านหนึ่งนะครับท่านได้เสียชีวิตไปแล้ว ท่านไม่เคยบอกว่าท่านไม่เคยให้ใครนะครับ พวก ชมรมที่รักไก่ตีเขาจะไม่แบ่งกันง่ายๆนะครับมันเป็นกลยุทธ์ของใครของมัน ว่านขมิ้นขาวตัวนี้นะครับ พอแกชราแล้วก็ แกก็ ไม่สบายนะครับผมก็ขออนุญาตพูดถึงแกไม่สบายแกก็ อยากจะให้ผมสืบ วัฒนธรรมของแกไว้ประมาณนั้นเขาบอกว่า ทั้งๆที่เราก็คุยกันเป็นประจำนะครับ วันถึงวันที่แกไม่สบายแกก็บอกว่า ให้ไปเอาขมิ้น มาปลูกไว้หน่อยนะครับบอกผมไปเอาขมิ้นมาปลูกไว้หน่อย ขมิ้นตัวนี้ มันสามารถกันโรคกันห่ากันโรคเกี่ยวกับไก่ ไม่ให้เข้ามาที่บ้านเราเพราะว่าแกใช้มายาวนานแกก็เล่าให้ฟังว่า ข้างๆบ้านแกเป็นบ้านแออัดเลยนะครับผมก็เคยไปอยู่เป็นบ้านแออัด ข้างๆบ้าน โรคไก่ตายห่าโรคไก่ตายภาคเต็มนะครับแต่ละปีแต่ว่าบ้านแก นั้นก็แค่พอ มีอาการเพียงเล็กน้อยแล้วก็ผ่านพ้นไปเป็นปีเป็นปีไปนะครับถ้าโรคพวกนี้มาบ้านของแกจะ ไม่ เป็นโรคไก่บ้านแกจะไม่เป็นโรคนะครับ FC แกก็เลยมีความเชื่อว่านี่แหละเพราะว่านตัวนี้แหละแกก็ได้มาจากผู้เฒ่าผู้แก่เหมือนกันนะครับว่านตัวนี้แหละ ไอ้หนุ่มแกบอกผมว่าไอ้หนุ่ม นี่แหละเอาไปปลูกไปเลย แกบอกว่าแกไม่เคยให้ใครเลยนะครับว่านขมิ้นขาวตัวนี้ แกไม่เคยให้ใครเลย นะครับตั้งแต่แกได้มาก็ไม่เคยให้ใคร ไม่เคยให้ใครเพราะว่า มันเป็นกลยุทธ์ของใครของมันนะครับชมรมรักไก่ พอดีผมก็กรีดยาง อยู่ข้างสวนกับแกก็คุยเรื่องไก่กันเป็นประจำ มันอาจจะถึงคราวยามเลิกงามยามดีมั้ง แกก็ป่วยด้วยก็เลยบอกให้ไปเอาว่านตัวนี้มาปลูกไว้หน้าบ้าน เพื่อจะกันโรค พวกนี้นะครับโรคพวกเกี่ยวกับไก่ ที่มากับลมนะครับที่มากับนก ภาษาบ้านผมว่า ไก่ตายห่าครับไก่ตายห่าไก่ตายภาคภาษาอีสานบ้านผมนะครับ ผมก็ได้มา ปลูกเหมือนกันเอามาปลูกไว้แล้วก็ผมก็เลี้ยงไก่เหมือนกันนะครับ ผมก็เอามาปลูกก็รู้สึกว่า จะประสบด้วยตัวเองนะครับ ทางหน้าบ้าน ที่หน้าบ้านผมนั้น ก็เกิดโรคนะครับ หน้าบ้านตรงข้ามทางพักตรงข้ามทางบ้านผมก็มีบ้านของพี่ชายบ้านของ เพื่อนบ้านกันเลยครับญาติกันเลยครับก็เกิดโรคไก่ตายห่าไก่ตายภาคมา ไก่ก็ตายไปครึ่งคอกบ้างตายไปเกือบหมดบ้างนะครับของพี่ แต่บ้านผมก็ไม่เป็นอะไร ทั้งที่ก็มีสุนัข ไปคาบ ซากไก่ซากนกที่มันเป็นในช่วงนั้นมาบ้านผมเหมือนกันนะครับมาบริเวณบ้านมาแถวป่าละเมาะข้างบ้านก็มี เชื้อโรค ไก่หรือว่า พวกสุนัขไปคาบไก่ซากไก่ตายมา แต่ไก่ผมก็ไม่เป็นอะไรจริงๆนะครับ ก็นี่ก็เกิด ประสบการณ์ด้วยตัวเองนะครับ FC ก็มาเล่าสู่ฟังวันนี้ก็เลิกงามยามดีเป็นวันอังคาร ผมก็เลยได้นำเอา ว่านขมิ้นขาวมาขยายแล้วก็มาทำคลิปลง YouTube ให้เพื่อนๆชาวรักไก่ ได้มาชมหรือว่าใครมีความเชื่อแบบโบราณความเชื่อใครความเชื่อมันแล้วแต่ใครจะเชื่อนะครับ ถ้าหากว่าเชื่อก็ มาขอแบ่งได้นะครับ ฤดูกาลหน้านะครับ ประมาณเดือนปีใหม่มันก็จะแตกงอออกพันธุ์เยอะ ก็น่าจะสามารถแบ่งให้ได้หลายคนอยู่ผมก็จะบำรุงไว้อย่างเต็มที่นะครับสำหรับว่าน ตัวนี้ เพื่อที่จะ เป็นการสืบสานอนุรักษ์ โบราณของเราไว้นะครับความเชื่อแบบโบราณของเรา ก็ไม่มีอะไรมากนะครับวันนี้ก็มาให้ ความรู้ หรือว่าความเชื่อแบบโบราณ สำหรับชาวรักไก่ของเรานะครับ ก็ติดต่อได้ แล้วผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับ FC ทิ้งเบอร์ไว้ให้เลยนะครับ นี่ครับที่ผมเจอประสบการณ์ตัวเอง แถวหน้าบ้าน ทั้งบ้านพี่ชายทั้งบ้านลุงทั้งบ้านญาติกันหน้าบ้าน ไก่เป็นโรคเต็มเลยครับ แต่บ้านผมนั้น ปลอดภัยครับ FC มันเป็นประสบการณ์ด้วยตัวเองอาจจะเป็น ความเชื่อ ส่วนบุคคลด้วยนะครับ ว่าขมิ้นขาวสามารถ กันโรคพวกนี้ได้นะครับ FC คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ